ติดนะฮะ ติดเกมใหม่อีกแล้วนะฮะ มันเป็นเกมมือถือพอดีมีคนชวนเล่นนะฮะ เดี๋ยวเกรซก็เลยมาลองกันดูเลย แล้วรู้สึกว่าสนุกมาก ตอนนี้เล่นไปได้สองวันมั้ง ไม่มีตังค์เติมด้วยนะฮะ แต่ไม่ต้องเติม เกมนี้ยังไม่ต้องเติมตอนนี้ เพราะว่าเริ่มเกมมาเขาก็ให้ gem มาชุดหนึ่ง เป็นเกม simulation แบบตารางตารางนะฮะ เป็นเกมวางแผนแล้วก็ตีกันแบบ Turn Based ซึ่งเป็นอะไรที่ The Great ชอบมาก ใฝ่ฝันและหามานานนะฮะ ไอ้พวกเกมวางแผนจัด deck วางแผนแต่สึกเล่นเป็น Turn Based เนี่ย วางกันแบบ simulation มาดูตรง unit กันก่อนนะฮะ unit มีมากมายหลากหลายนะ หลายเผ่าอยู่ กี่เผ่าวะสี่ห้าเผ่ามั้งไอ้พวก mage พวกปืน พวกไฟตี้ fighter defender อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ดูกันตามสัญลักษณ์ไปก่อนนะฮะ ถ้าตอนแรกยังไม่รู้เรื่อง จะให้ดูว่าเนี่ยมันมี up skill แบบว่าตัวคือไม่ต้องมี Legendary ก็ได้นะครับ up skill อย่างเงี้ย skill War Cry เต็มห้าใช่ไหม มันก็จะบวกเนี่ย deal damage สาม damage อย่างเงี้ย แต่ตอนแรกเป็นอย่างนี้ skill พอหนึ่งมันมีแค่นี้นะฮะ แต่เรา up skill ให้มันเต็มห้าได้โดยการแดกตัวเองนะ เหมือนเกมแนวนี้ทั่วๆไปนะฮะ บางตัวก็ไม่มีมีไม่มี skill อย่างนี้นะฮะ แต่มี skill class อะไรแบบนี้นะฮะ แดก skill เสร็จโปรโมชั่นก็ได้ โปรโมชั่นก็คือเลื่อนขั้นนะฮะ อ่ะตัวนี้เลื่อนขั้นไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวให้ดูตัวอื่นแล้วกันนะฮะ เนี่ย อย่างสมมติ image ตัวเนี้ย พอ level up เต็มใช่ไหมก็เลื่อนขั้นได้กดโปรโมทนะฮะ แต่เลื่อนขั้น skill ไม่เพิ่มนะ skill ต้องแดกตัวเองนะฮะ แนะนำให้แดกจนเลเวลสี่จนเลเวลใกล้เต็มปุ๊บก็โปรโมทแดกตัวเองตัวนึงโปรโมทเข้าไป นี่ก็คือแบบเอาตัวเองมาเอาตัวอื่นมากินก็ได้นะ กินก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เฉยๆนะฮะ ก็เลเวลก็จะ up เร็วขึ้นนะฮะ ถ้าถ้ากินตัวอื่น แต่แดกตัวเองนี่มันได้ skill ด้วย ตอนนี้ยังโปรโมยังโปรโมโปรโมทไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันเลเวลยังไม่ max มันจะเขียนไว้เนี่ย not max level เนี่ยก็รอไป unit ก็จะประมาณนี้นะฮะ มีต่างเผ่านู่นนี่นั่นมากมาย เราก็จัดทีม เอามาจัดทีม แล้วก็เอามาเดินเป็นคล้ายๆหมากรุกนะฮะ เรามาดูกันก่อนว่าเราจะได้ตัวแบบนี้ได้ด้วย คือเราต้องเอา gem ซื้อ gem นี่โผล่มาเปิดเกมมาเขาจะมีให้ห้าสิบ gem เลยสบายๆ คือมันจะมีซื้อห้าอันนึง แล้วก็ซื้อสี่สิบห้าได้สิบตัวนะฮะ เดี๋ยวผมลองซื้อให้ดูตัวหนึ่ง นี่ซื้อแบบห้านะฮะ เพราะว่าจนนะฮะ ก็จะฉากอลังการมากมายแล้วก็กดข้ามไปนะฮะ กดไงวะ อ๋อ double tap double tap มานี่เลย อ๋อ ต้องกดอีก กดอีกเพื่อจะรีวิวนะฮะ อ่า ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี ตัวนี้ใช้ได้นะฮะ เป็น rare สามดาวนะฮะ สามดาวนี่จะจะเป็น rare ธรรมดา แดกตัวเองเข้าไปเยอะๆดี ได้ตัวซ้ำเยอะๆคือคือเลิศหรูฮะ เห็นว่าสามดาวสามดาวงี้นะ ถ้า skill เต็มห้านะ ไอ้พวกห้าดาวสู้ไม่ได้เว้ย โหดสัตว์อะแล้วก็ใช้ mana น้อยด้วยเดี๋ยวนี่มาดูการจัด squad กันนะฮะ เข้าเมื่อกี้เข้ามาตอนซื้อของเลย ตอนนี้มาดูเข้าทางนี้ก็ได้ข้างล่างเห็นป่ะ ปุ่มที่เขียนว่า squad แล้วก็ไปจัด squad กันนะฮะ ก็เอาไอ้ตัว unit พวกเมื่อกี้มาใส่ทีม เพิ่มทีมได้นะ เพิ่มทีมได้ แต่เราก็เอาทีมแล้วก็เล่นทีมเดียวมั้ง เพราะว่าขี้เกียจเสียเวลาไป up level หลายตัวนะฮะ ก็เข้าไป ตั้งชื่อธงชื่อทีมได้นะฮะ ก็ไปจัดตัวที่เป็น vanguard เห็นป่ะ vanguard คือเป็นตัวที่จะออกใบแรกเสมอ เออจะออกเป็นตัวแรกเสมอ ก็แนะนำให้เอาตัวที่ใช้ mana แค่สองข้างล่างมีเลข mana เห็นป่ะสองอ่ะ แนะนำให้ใช้ตัวที่ mana สองมาใส่นะฮะ เพราะเกิดมาถึงเปิดเกมมาปุ๊บลงได้เลยไง ถ้าสามนี่ลงไม่ได้นะสี่ก็ลงไม่ได้นะฮะ ก็ดูเอาตามตัวเนี่ย กดดูมันก็จะเห็น squad หนึ่งใส่ได้สิบห้าตัวเต็มนะฮะ เพิ่มไม่ได้เสียดายจังรักพี่เสียดายน้องมาก จาก squad ก็ดึงตัวนู้นตัวนี้มาใส่ นี่ mage ไอตัวนี้ promo มาแล้วนี่โคตรชอบเลยนะฮะตัวเมื่อกี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยมาโอ้ยนี่นี่ก็ตัวโปรดฮะโจรจิ้มตาย จิ้มทีเดียวมีมีสิทธิ์ตายยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยดู skill เจ็บโหดอะถ้ากินตัวเองได้นี่คงจะพอเลเวลห้าคงจะเหี้ยมน่าดู ไม่เอานะฮะเอาตัวนี้คือนี่ตัวโปรดผมนะฮะ เป็นปืนผู้หญิงทำเสร็จแล้วก็ save ไว้ ตอนนี้เราก็มี squad แล้ว ลองไปลุยดิ เกมนี้ พี วี พี กับคนค่อนข้างยากนะฮะ ผมนี่เปิดเกมมาเล่นใหม่ๆมาปุ๊บ แพ้เก้าเลยเก้าติดเลย พี วี พี เดี๋ยวไปดูตรง พี วี พี กันก่อนเดี๋ยวลองเข้าไปสิ เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่มีเวลาบอกแสดงว่าตอนนี้เขาปิดอยู่ปะวะ โอ้ พี วี พี ปิดอยู่นะฮะ ลีกปิดอยู่ มีแต่ให้ให้เล่นแบบว่าไม่นับ rank อ่ะ ไม่เอาเนี่ย unrank จะเล่นไปทำไมวะ อ๋อ อาจจะได้ unit สามดาวโอ้ไม่เล่นอ่ะ ไม่ชอบ อยากเข้าลีกอ่ะ ตอนนี้ก็ The Great เป็นที่หนึ่งอันดับหนึ่งอยู่นะฮะ ตอนนี้ รางวัลก็ห้าพันโล่ โล่ โล่ก็คือแต้ม แต้ม แต้มไอเนี่ย แต้ม พี วี พี นะฮะ โล่นี่เอาไว้แลกเอาไว้แลกเอ่อ unit ได้ เดี๋ยวจะให้ดูทีหลัง ตอนนี้ช่างหัว พี วี พี ไปก่อน เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะฮะ ทำ mission ไปด้วยในตัวเลย ผมก็มา mission ก็มาถึงจุดที่ต้องจ่ายทีละสิบ สิบห้า energy นะฮะ เพื่อเข้าไปเล่น แม่ง energy กูมีแค่สี่สิบสามแม่งให้กูเล่นได้สองรอบเองไอสัตว์ แต่ตัวนี้ดีตัวตรงกลางนี่ดี กดดู reward นะฮะ info มันจะขึ้น reward ให้ดูว่า ว่าถ้าเล่นจบจะมีสิทธิ์ได้ตัวไหนตัวไหน ตัวกลางเมื่อกี้ดีแจ่มเป็น fighter เราเด็กไทยเราก็ไม่อ่านนะฮะ กด skip แม่งเลย well well stop away ไป skip ไปเถอะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับว่ามันเล่นกันแบบไหนไม่ยากเป็นตารางตารางเอาตัวลงวาง วางได้ตาม mana นะครับ mana เยอะก็อาจจะลงลำบากนิดนึง เน้นเอาตัวสามดาวสองดาวหนึ่งดาวนี่แหละ ผมยังเล่นตัวหนึ่งดาวอยู่เลย เป็นตะลุงที่เป็น vanguard อะนั่นหนึ่งดาวแล้วนั่นน่ะแต่ละแต่เลเวลแบบสิบห้า โผล่มา battle เราก็จะอยู่ทางซ้ายนะฮะ มี mana ให้สองเม็ดเห็นป่ะข้างบนซ้ายบนตรงรูปมี mana สองเม็ด ลงได้แค่ตัวที่ใช้ mana สองเม็ดนะฮะ คือตัวเนี้ย ตาแรกก็จะลงได้แต่ตัวที่ใช้ mana สองเม็ดแล้ว เราเป็นเอามาใส่เป็นตัว vanguard เลย มันจะได้โผล่มาตาแรก ทีนี้ก็เริ่มตีนะฮะ ผัดกัน ผัดกันคนละ turn เป็น turn based นะฮะ ตัวพวกนี้ลงไม่ได้นะฮะ เพราะว่า mana เกินเห็นไหมเลขบนหัวมันอะ มีแต่สามสี่ มีไอ้ตาลุงเนี่ยแม่งสองแม่งลงได้เลย จัดจัดการเอาตัวนู้นตัวนี้ลงเสร็จก็กด play นะฮะ เห็นไหมขวาล่างกด play มันก็จะเป็นการจบ turn มาแล้วสายปืนโหดตัวนี้โหดมากอะ บางทีอยู่ดีๆก็ attack up เองได้ด้วยนะฮะ อือหือตีกันนัวจริงๆลงได้อันนี้ลงได้ละสามสี่ลงได้หมดเพราะมันนะไอ้สามลงได้นี่หว่าสี่ไม่ได้ เอาตัวฮิวมาก่อนนะ <laughs> ฮิวลุงก่อนลุงจะตายหาแล้วไปอยู่แนวหน้านู่น ลุงนี่เป็นตัวหนึ่งดาวไม่มี skill ด้วยนะฮะ มีแต่ class skill แต่แม่งโหดสัสๆอ่ะ อีเมลตบสองทีของของฝั่งนู้นก็เลวนะที่อยู่ข้างบนอ่ะ ผมก็ทำเลเวลสิบห้าไปละตัวหนึ่งโหดสัส นี่สุดยอด อันนี้คือตัวสุดยอดผมนะฮะ ใช้ gem ต้นเกมที่เขาแจกฟรีอะกดได้เลย ได้แบบ Legendary มาตัวหนึ่ง super rare อีกสามตัวไอ้เหี้ยฟลุกสัสๆอะ แบบแบบแม่งได้ง่ายอย่างงี้แม่งอยากเติมเลยอะแต่ไม่มีตังค์ไง จนไงตอนนี้ ยาวไปนะฮะยาวไป มันมัน move ได้ด้วยนะฮะ ยักษ์ไปบนยักษ์ไปล่างไอ้เหี้ยยักษ์ไม่เอา ไม่พูดยักษ์นะฮะมันไม่ใช่น้ำเต้าปูปลาเนี่ยยักษ์ให้ดูเฮ้ยไม่ยักษ์เด็กเขาเรียกว่า switch lane นะฮะ <laughs> เออฝรั่งหน่อยนะงานนะฮะ switch lane นะฮะ นี่เป็น skill ของกัปตันนะฮะกัปตันมี skill ติดตัวเลือกสามารถเลือกได้ห้าหกแบบ ผมเลือกแบบเอา up attack ทุกตัว สอง attack หนึ่ง turn นะฮะ เพื่อเอามาไว้ใช้พลิกเกมหรือปิดเกมก็แล้วแต่เรา เป็นไงราคาแม่งหมดเลย skill อันนี้ดีนะฮะ เรียบร้อย ยังไม่จบ เพราะว่า mission นี้มันมีสองรอบ รอบนี้ก็จะยากขึ้นนิดนึง เดี๋ยวจะลอง auto เล่นให้ดูดีกว่า คือ auto เกมนี้ค่อนข้างโง่นะฮะ อย่าไปไว้ใจมัน เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ว่ามันโง่จังไรขนาดไหนนะฮะ ถ้าเล่นกับคนแล้วไป auto นี่แม่งแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้สัส เอ ไอ เกมนี้มันเหี้ยแบบซบ มาแล้วเปิด auto เลย auto ปุ๊บมันก็ส่ง vanguard ลงไป ปกตินะฮะอ้าวนี่ไงเหี้ยไหมเนี่ยอยู่ดีใช้ skill กัปตันใช้ทำไมไม่มีคนไอ้สัส ดูดูความจังไรของ เอ ไอ นะฮะใช้ทำไมใช้ไม่มีคนให้ตีเหี้ย ไม่แนะนำนะฮะ auto เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวแต่เดี๋ยวจะ auto ดูดูดูแล้วเอาตัวนี้มาตอนนี้ทำไม ระยะก็ไม่ถึง เอาเอาอีเหี้ยเอา fighter ไปอยู่หลัง mage ดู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  มาเอา fighter ไปอยู่หลัง mage จังไรไหมเขาเอา mage ไว้หลัง fighter ไอ้สัสดูดูดู เอ ไอ นะฮะ แล้ว fighter กูจะเดินได้ป่าวะไอ้เหี้ยอยู่หลัง mage ส้นตีน skill ก็ใช้ไปแล้วอีก skill กัปตันอะ ติงตองนี่หมายอะ โดนปืนสอยนี่แบบบางตัวมี skill แบบ ยิงเป็นแถวด้วยนะฮะมาแล้วตัวโหดมาก็ไม่ใช้ skill มันอะไรของมึงตัวโหดกูนะไม่ใช้ skill ได้ไง เล่นจบก็โอเคนะฮะ เอ ไอ ก็พาชนะได้บ้างนะฮะ โอ้โหตัวอย่างกากไอ้สัส รางวัลก็เจ๊งไปนะฮะมันค่อนข้างสุ่มไม่ค่อยได้ตัวดีเท่าไหร่รางวัลอะ ก็เด็กไทยนะฮะไม่อ่านนะฮะ skip อย่างเดียวตั้งเล่นมาไม่รู้เนื้อเรื่องเหี้ยอะไรเลยเพราะไม่กดอ่านเลย ตัวเล็กด้วยไงในมือถือแล้วมือถือก็กากแต่กระตุกนิดนึงนะฮะ มีมันมีมันมี เดี๋ยวผมเข้านี่ให้ดู quest สำหรับเผ่านะฮะอย่าง scout อย่างเงี้ยดูสัญลักษณ์ที่ผมกดเข้าไปนะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นตาม map กระจัดกระจายอยู่ทั่ว map เห็นไหมว่าดู reward แล้วจะเห็นว่ามันจะมี item เนี่ย พวกหนังสือพวกถุงมืออะไรเงี้ยเอาไว้โปรเอาไว้โปรโมทนะฮะโปรโมทตามเผ่านะ อย่างเช่นเผ่าอื่นมันก็จะไปอยู่ที่อื่นมันกระจายไปทั่ว map หาเอานะฮะ อ้าวอีเหี้ยร้านนี้เข้ามาไม่มีเหี้ยอะไรออกก่อน อย่างนี้ก็เป็นของ gunner นะฮะผมเล่นสายปืนเนี่ยก็จะเข้ามาตรงนี้บ่อย มาหาถุงมือหาเสื้อหาปืน quest ที่เป็นอาวุธก็จะหนักหน่อยนะโดนไปยี่สิบห้า ยี่สิบห้า energy นะฮะ นี่ก็เป็น promo code ของ The Great นะฮะ ซี พี ที นั่นน่ะเอาไปใส่ของเอาไปใส่ใน Account ของท่านนะฮะแล้วผมจะได้ของท่านก็จะได้ของด้วยนะฮะ ให้ดูว่าได้ของอะไรบ้างนี่หนึ่งคนก็ได้สิบ gem แล้วเห็นป่ะห้าคนได้สามล้าน coin อ่ะ เอาไป up level นะฮะ ซี พี ที หกอะไรนั่นน่ะเข้าตรงนี้นะฮะแล้วใส่ไปเลยนะฮะนี่เป็นโค้ดของ The Great นะฮะเอาไปใส่กันให้ทั่วทั่วนะฮะถ้าใครอยากจะเล่นนะฮะ จะได้ของนะฮะ ไปดูอะไรต่อดีวะตอนนี้ ไปดูร้านขายของนะครับ ส่วนมากจะเติมเงินก็เติมเงินตรงนี้แหละ ซื้อคอร์ส ในผมเรียก gem นะฮะ ไปไปดู unit ดีกว่า มี unit ฟรีนะฮะ ได้จากแต้ม อ่า แต้ม พี วี พี คือไอตัวรูปโล่อะอย่างตัวดีๆทั้งนั้นเลยฮะ อย่างตัวเนี้ย สองพันเองถูกๆ แต่มันดีไม่พอเดี๋ยวหลังๆ เดี๋ยวทางขวาเนี่ยมีตัวอย่างโหด ตอนนี้มีแต้ม วี พี แค่ หนึ่งพันสี่สิบ นะฮะ The Great รออีกนานเลย เดี๋ยวจะเอาตัว หมื่นห้าพัน นี่นี่ สองพัน นี่ก็ดีนะ นี่ตัวนี้ตัวนี้เจ๋งตัวนี้เจ๋งนะฮะ อ่านเอานะฮะ อ่านแล้วจะรู้ว่าเจ๋งยังไง แต่มันเป็นเผ่าๆ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็โอเค เป็นสาย buff นี่ตัวต่อไปเนี่ย เด็ดเฮี้ยๆ เดี๋ยวจะเลื่อนไปให้ดูนะ อยากได้มาก เนี่ยมันสุดยอดอะ คือตัวอื่นๆที่อยู่ใน field ยกเว้นตัวมันอะเพิ่ม เอช พี หนึ่ง Attack หนึ่ง มันสุดยอดแต่หมื่นห้าเหอะ อยากได้มาก เดี๋ยวต้องซื้อให้ได้ตรงนี้แม่งโหดจริงๆ ไอตัวสองหมื่นนี่เราดูแล้วรู้สึกเฉยๆว่ะ <laughs> แต่ทำเกราะเกราะแตก เนี่ยตัวเนี้ยโหดสุดละ ต้องสะสมให้ได้นะฮะ เดี๋ยวก็ได้รางวัลจาก พี วี พี ที่หนึ่งมันจะได้ ห้าพันเว้ย ที่หนึ่งถึงสิบได้ ห้าพัน เราที่หนึ่งเราก็ได้แล้ว ห้าพัน เดี๋ยวรอ พี วี พี มาอีกรอบเขาก็คงจะส่งรางวัลมามั้ง นะฮะ ก็ น่าจะไม่มีอะไรละ ทำให้ดู แค่นี้พอจบแค่นี้นะฮะ เออ อันนี้ อันนี้ไปกด กดซื้อได้นะฮะ ร้อยหกสิบไทยบาทนั่นแหละ ได้ของตามที่เห็น ผมว่าแม่งไม่ค่อยดี ร้อยหกสิบก็รู้สึกเปลืองนิดนึง ไม่ ไม่เอาดีกว่า ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เล่นทำ quest ไปเดี๋ยวมันก็ได้ gem เรื่อยๆนะ แล้วก็เงินก็เอาไว้ เอาไว้ up skill เอาไว้โปรโมทอะไรพวกนี้มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวตอนหน้า เดี๋ยวมาใหม่นี่แบบมาเต็ม steam ตอนนี้จบก่อน สวัสดีครับ